ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทขาดตัวพร้อมขายเพชรภูไทหลังจากเพชรภูไทศิษย์สารวัตรเสือต้องการที่จะซื้อสิทธิ์ตนเองเป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทโดยได้แจ้งไปทางผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้วรอการตอบรับทว่าล่าสุดทางผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพเผยว่าตนเองไม่ได้ปิดกั้นหากเด็กจะซื้อสิทธิ์ตนเองโดยขอให้โอนเงินมาจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทและจะถอนทะเบียนให้ทันทีเพราะตนเองก็อยากจะจบเรื่องนี้เหมือนกัน ชิงว่างราชดำเนินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แก่นอุบลพอหลักบุญได้คิวชิงแชมป์เข็มขัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ว่างเวทีราชดำเนินเจอกับแวววาวววังพรมในศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่สิบแปดพฤษภาคมใครจะคว้าแชมป์แฟนมวยว่าไง คู่นี้มีโอกาสเจอกันสูงหลังจากที่ทองพูนพีเคแสนชัย muaythai ยิมชนะน็อกยกหนึ่งเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มแค่เวลา ยี่สิบ วิในศึกวันลุมพินี สิบสาม เมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาจอมโหดออโต้ muaythai ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าทองพูนมาโหดแท้อนาคตรุ่นนี้ได้เจอกันแน่ครับสไตล์มวยคล้ายๆกันถ้าชกกันสนุกแน่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แฟนมวยว่าน่าดูไหม น้องโอ๋ตอกกลับไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดน้องโอฮาม่า muaythai หลังจากที่เจ้าตัวเสียแชมป์ให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตีก็ได้มีคอมเมนต์ไม่สุภาพจากพวกเกรียนคีย์บอร์ดมาว่าน้องโอต่างๆนานาเช่นเสียแชมป์โลกแล้วไปทำมาหาอะไรต่อครับยังจะมีหน้าไปขอแก้มือไม่ตายคาเวทีก็บุญแล้วเลิกชกเหอะอายคนว่ะซึ่งคอมเมนต์พวกนี้เป็นส่วนน้อยมากที่มาเกลียนโดยส่วนใหญ่จะให้กำลังใจน้องโอกันซะมากกว่าล่าสุดน้องโอก็ได้อัดคลิปตอบกลับคนพวกนี้ไปแบบจุกๆว่าเงินที่ได้มาจากชกวันจัดสรรปันส่วนไปพร้อมเปิดกล่องทองโชว์ให้เห็นกันไปเลยพร้อมทั้งแคปชั่นขอบคุณวันแชมเปี้ยนชิพสี่ปีเหมือนพลิกชีวิตครอบครัวผมมีอยู่มีกินก็เพราะโอกาสที่ได้รับจากพี่ชาตรีแล้วราชันจะกลับมา ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน